โอเค ตอนนี้ Suzuki GSX R เอ้ย R ได้ไงวะ GSX S เจ็ดห้าศูนย์ พร้อมเอาออกไปขับกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้พี่เมย์เช็คลมยามสักแป๊บ ลมลมยางไม่ใช่ลมยามอะไรวะ อะไรของกูวะเนี่ย คันนี้เป็นท่อ full system
ไปหน้า ล้อหน้า
ฮะ
ต้องรุนไปข้างหน้า
เป็นท่อ full ไปหน้านะ ท่อ full เอ็น วัน Project นะฮะ ได้ไหม
ล้อหลังต้องหมุนไปฝั่งนี้
วอร์มไว้สักครู่เดี๋ยวเอาไปลองขับกัน ตอนนี้ถนนแห้งอากาศก็ฟ้าปิด แต่ว่าไม่มีเมฆฝน สงขลาเมฆเยอะนะ นครก็อาจจะตกอ่ะ สงขลาไม่ค่อยตกนะ Full System นะฮะ เอ็น วัน Project เป็นไทเทเนียมด้วย เดี๋ยวลองเบิ้ลดูหน่อยฟังเสียงท่อ
ระดับ
เหม็นน้ำมันมากนะฮะ ตอนนี้เหม็นน้ำมันมาก
นิดนึง
นิดหนึ่ง โคตรเหม็นน้ำมันเลย รถจอดนานๆแล้วออกมาขับ ระบบไฟ ระบบไฟน่าจะติดปกตินะ ไฟฉุกเฉินอยู่ไหนวะ เอ้า คันนี้ไม่มีไฟฉุกเฉินจริงดิ ไม่มีไฟฉุกเฉินมาให้ หน้าปัดก็เป็น
ก็
ดิจิตอลขาวดำ
ลมอ่อน
อ๋อ เหลือเท่าไหร่อารมณ์
เออข้างหลังเหลือเหลืออยู่สามสิบ
<laughs>
ข้างหน้าเหลืออยู่ที่แปด
อันนี้คือเรียบร้อย
โอเค
ป่าได้เวลาโอ้รถมา
ไม่ ล้อหน้า
ออกไปเทสหน่อยดีกว่าโหเบาะสูงนะเนี่ย <laughs> เบาะโคตรสูง ใช้ปลายนิ้วเท้าเขย่งเลยอ่ะ สูงมากสูงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกระจกก่อน ไป ว้าว พุ่งพุ่งดีนะ ถ้านั่งสบายจัง ถ้านั่งในไทย เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ลองเอาไปซัดกันหน่อยนะ คลิปนี้ขอซัดซัดนิดนึงแล้วกัน ลื่นๆดีนะเนี่ย ไหลๆเลยอ่ะกระจกไปแฮนด์ก็จะมองยากหน่อยนะ ผมว่าตอนนี้ได้ยินเสียงลมมากกว่าเสียงท่อหรือเปล่า ไม่แน่ใจเอาแบบพอหอมปากหอมคอแล้วก็ยกคันเร่งนะ เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปกระจกมันมันมันหมุนว่ะทุกคน กระจกมันมันไม่แข็งอ่ะโชคนิ่มๆดีนะ แบบนิ่มๆแน่นๆแต่ว่าก็ก็ยังให้ความนิ่มอยู่ ยังไม่ได้ไม่ได้แข็งอะไรมากนะ เหนื่อยว่ะตัวโต้ลมแล้วโคตรเหนื่อยเลย ดีแล้วนะที่ผมไม่ซื้อศูนย์เจ็ดอ่ะรู้สึก พอมาขี่นินจาหกห้าศูนย์ก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่เพราะมันมีชิวหน้านะ กระจกมันเลื่อนอ่ะมองยากมากเลย โคตรชอบเสียงตอนทำ rev matching ของรถสี่สูบเลยว่ะ มันจะแบบวุ่น วุ่นมันมันมันได้ feel มากเลยทุกคน <laughs> ถึงผมจะถึงผมจะขับสองสูบแต่ว่าผมขอพูดตรงนี้เลยว่าเสียงสี่สูบโคตรโคตรได้ feel อ่ะโคตรเร้า ถ้าขับประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยได้อยู่ลมไม่ได้ตีตัวมากนะ เนี่ย ดูเด็กผมขับ ร้อยยี่สิบกว่าๆเนี่ยชิวๆเลย สบายสบาย แต่ถ้าขึ้นประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอันนั้นต้องก้มนิดนึง ไม่นั้นตัวจะต้านลมเกินไปนะครับ วิตำรวจ คุณตำรวจ เราจะขับเรียบร้อย เพราะเราเป็นคนเรียบร้อยใช่เอ๋ <laughs> เราเป็นคนเรียบร้อยเราจะขับเรียบร้อย กระจกหลวมว่ะเดี๋ยวต้องขันน็อตซะหน่อย นิ่งๆเลยนะร้อยสามสิบ แฮนด์แคบๆดีอะ อารมณ์คล้ายๆตอนขับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เลยนะ แบบท่านั่งอะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งมือ ตำแหน่งขาอะไรเงี้ยคล้ายๆ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มองไม่เห็นกระจกด้านขวาเลยอ่ะมันเลื่อนอีกแล้วอ่ะ มันหลวมนะน็อตมันหลวม ท่อตดด้วยนะ แต่ไม่ได้อัดเสียงท่อแยกไว้ให้นะ โอเคถึงทางยูเทิร์นแล้ว ท่อคือแบบตด ตดโหดสัตว์อะ แบบบึ้ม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 ประมาณนี้ โอ้ยขาไม่ถึงเนี่ยยูเทิร์นลำบาก โคตรลำบากพอขาไม่ถึงอะ จริงนะยูเทิร์นแคบๆเนี่ยผมไม่ค่อยจะมั่นใจเลยเพราะขามันไม่ถึงไง เนี่ยแล้วแบบคลัตช์คลัตช์มันก็ต่ำด้วย ไป สี่สูบมันต้องลากรอบอย่างนี้ มันถึงจะ ถึงของ ประมาณนี้นะสำหรับ S เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ พอใส่ท่อแล้วถ้าเทียบกับท่อเดิมตอนนั้นอ่ะขี่โคตรมันอ่ะใส่ท่อมันแบบ มันได้เสียงด้วยคือสี่สูบอ่ะ มันมันได้ความเร้าอารมณ์จากเสียงท่อสี่สูบอยู่แล้วนะ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมอวยแบบ พูดพูดถึงสี่สูบแบบว่าเออมันมันเร้าอารมณ์ใช่ไหมเหมือนเหมือนผมชอบถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะแต่ ถ้าให้ซื้อมาใช้งานแล้วผมผมเลือกสองสูบอะเออผมก็เลยเอานินจาหกห้าศูนย์ คือให้ขี่สนุกสนุก ก็โอเคนะสี่สูบแต่ถ้าซื้อมาเป็นของตัวเองนี่อ่าขอขอสองสูบดีกว่า ผมชอบ ผมรู้สึกว่าสองสูบใช้งานตอบโจทย์กว่า ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิป Gixxer S เจ็ดห้าศูนย์ ก็มีแค่คลิปเดียวเนี่ยตั้งแต่รอของไปซ่อมจนตอนนี้ซ่อมเสร็จนะฮะ โอเคก็สำหรับรถเนาะขอบคุณพี่เอก บี แอล Rider ด้วยนะที่เป็นที่เป็นเจ้าของรถที่แบบฝากให้ผมดูแลให้นะแล้วก็พาไปขับ เดี๋ยวก็คงจะได้ขับกันบ่อยขึ้นกว่านี้แหละเนอะ จอดไหนอ่ะ อ้อโล่งหูสบายหูสบายหู